สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ มาอยู่กับผมอาจารย์ใหญ่นะครับนะอยากจะมาอวยพรปีใหม่ที่กำลังจะถึงมานี้ ขอให้ทุกท่านนะครับและก็ผู้เรียนทุกคนเลยประสบความสำเร็จนะครับใน หน้าที่การงานสิ่งใดที่คาดหวังที่ต้องการจะผลักดันก็ขอให้มันบรรลุผลนะครับประสบความสำเร็จในปีที่จะถึงนี้ ทุกเรื่องทุกประการนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยคืออยากให้ทุกท่านรักษาสุขภาพและก็ดูแลคนในครอบครัวดูแลให้ดีนะครับเชื่อว่าปีหน้าจะเป็นปีแห่งโอกาสอีกหนึ่งปีผมมั่นใจนะครับไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ย โลกมันก็ยังเดินในแบบที่มันเดินนั่นแหละนะครับ เราเพียงแค่ต้องปรับตัวนะครับที่จะก้าว เต้นรำไปกับมันนะและผมก็เชื่ออย่างยิ่งว่าผู้เรียนของผมทุกท่านเข้าใจในเรื่องของกฎนี้นะครับมันจะมีความสุขและก็สรรสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นทุกวันอย่างแน่นอนนะครับท้ายที่สุดนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับในปีหน้าของ Drawing Code เนี่ยเราก็จะมีสื่อในการสนับสนุน support ผู้ที่สนใจในการพัฒนาตัวเองทุกท่าน อีกหนึ่งช่องทางนั้นก็คือ YouTube นะครับซึ่งในอดีตเนี่ยเราเคยทำทาง YouTube มาระดับหนึ่งละนะครับเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นลักษณะของการทำงานที่ full 100% นะครับในรอบนี้เนี่ยเรามีวิธีการทำงานที่มี direction ชัดเจนนะครับ มีรายการหลักๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด3รายการนะครับรายการแรกเลยก็คือเป็นรายการ Revit How To เนาะรายการนี้จะออกอากาศทุกวันพฤหัสนะครับของสัปดาห์ก็สามารถเข้าติดตามดูกันได้นะครับทางช่อง Revit Code Thailand นะครับช่วงเวลา 2 ทุ่มนี้ก็จะมีการออกอากาศละส่วนอีกรายการหนึ่งจะเป็น Revit Q&A นะครับ Revit Q&A จะเป็นการตอบคำถามซึ่งในอดีตนี้ผมก็ตอบอยู่บ้างแล้วล่ะนะแต่รอบนี้เนี่ยจะเป็นการตอบคำถามที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็ภาพแสงสีเสียงก็จะชัดเจนมากขึ้นอีกเช่นเดียวกันนะครับมีการเพิ่มคุณภาพของวิดีโอให้มากขึ้นไปอีกนะครับเป็นการตอบสั้นๆไม่เกิน 5-10 นาทีและอีกรายการหนึ่งสำคัญนะครับก็จะเป็นรายการ Revit Talk นะครับ Revit Talk เนี่ยจะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับผู้ใช้ Revit หรือกลุ่มคนที่เป็น BIM Manager นะครับที่มีประสบการณ์มากความสามารถนะครับมาแชร์ประสบการณ์วิธีการทำงานเนาะในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้าน FM บ้าง ทางด้านการ Modeling บ้างนะครับหรือว่าทางด้านการ manage โครงการบ้างนะครับเดี๋ยว อันนี้เป็น topic ที่ดีมากนะครับแล้วก็ในหน้าเพจของ Drawing Code ก็ยังจะมีคลาสเรียนอยู่อย่างเดิมนะครับเนาะเพียงแต่ติวเตอร์เนี่ยผมจะรวบตึงนะครับให้มาอยู่ใน YouTube มากขึ้นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับอย่างไรก็อย่าลืมฝากให้กำลังใจนะครับไปกดติดตาม Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารก่อนใครได้ทางช่องทาง YouTube นะครับตรงบริเวณทางด้านนี้เลยนะโอเคนะครับ สำหรับช่วงท้ายจริงๆแล้วต้องไปกันแล้วนะครับเนาะ ปลายปีนี้นะครับ เคยเปลี่ยนแปลงชีวิตหลายๆท่านนะครับแล้วก็ รวมทั้งตัวผมมาแล้วนะครับเนาะเป็นการตั้งโฟกัสว่าเราจะทำอะไรกับชีวิตนะครับเราจะให้คุณค่าอะไรกับโลกใบนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับผมอยากให้ผู้เรียนของผมทุกท่านเลยเนี่ยลองโฟกัสและตั้งเป้าหมายดูแล้วพรุ่งนี้เป็นวันใหม่ละ เราก็ลุยกันอีก1ปีครับเต็มที่ขอให้ผู้เรียนทุกท่านประสบความสำเร็จตามสิ่งที่คาดหวังทุกประการนะครับสำหรับผมวันนี้จากใจนะครับขอบคุณทุกท่านมากที่เราอยู่ร่วมกันมานะครับสำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย